สร้อยมือสองแบบเนี้ย มันก็เหมาะกับผู้หญิงมือสองแบบมึงนั่นแหละ อ๋อ อาจจะมือสามมือสี่แล้วมั้งไม่รู้
พี่ตาล พี่ดูสิ รูปพรีเวดดิ้งของออนกับจ๊อบอะ ถ้าหนูแต่งงานนะหนูก็อยากจะใส่ชุดเจ้าสาวเป็นเกาะอกสีขาวแบบนี้บ้าง
เอาให้เต็มที่เลยนะ เปิดให้เขาดูไปเลย ไหนๆก็มีคนเคยเห็นเยอะแยะแล้วนี่ กูกับนุ้ย ทุกวันนี้ก็ คบกัน feel แบบผัวเมียอยู่ละ มีคนทำกับข้าวให้ ขนาดกางเกงในยังมีคนซักให้เลย กูจะไปเสียเงินแต่งงานอีกทำไมวะ
พี่ตาล พี่ตาลฟังฉันก่อนสิพี่ พี่ตาล หนูขอโทษนะพี่ หนูไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังพี่เลยนะ
นี่ถ้าหลงไม่บอกพี่นะ พี่ก็คงไม่รู้ ว่านุ้ยเคยอยู่กินกับผู้ชายอื่นมาก่อนอะ
พี่ตาล หนูไม่เคยคิดจะปิดบังพี่เลยนะ แต่หนูเห็นว่า พี่ก็เคยอยู่กับแฟนเก่าแบบผัวเมียมาก่อนอะ หนูก็เลยคิดว่าพี่คงจะไม่แคร์เรื่องแบบนี้อะ
ยังจะมีหน้ามาพูดอีก ผู้หญิงกับผู้ชาย มันจะเหมือนกันที่ไหนล่ะ โถ่ย
ก่อนที่จะเจอกับเขา ฉันเคยอยู่กินกับแฟนเก่ามาก่อน ค่ะค่ะ เดี๋ยวฉันจะรีบแก้ให้เลยนะคะ ค่ะค่ะ
เอาไปซักให้พี่ด้วย
พี่ตาล คือตอนนี้หนูกำลังยุ่งอยู่อ่ะพี่เอาไปซักเองก่อนได้ไหม
อะไรนะ หนูบอกว่า กำลังยุ่งอยู่เหรอ ที่กับแฟนเก่า ทำให้ได้ทุกอย่าง ดูแลเป็นอย่างดี พอถึงพี่ ทำให้ไม่ได้เลยใช่ไหม
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่คือตอนนี้งานหนูก็
เอาไปซักเดี๋ยวนี้เลย นี่ไม่ใช่คำขอร้อง แต่นี่เป็นคำสั่ง ด่วนด้วยเข้าใจนะ
ไม่รู้ว่าพออายุมากขึ้น หรือเพราะฉันไม่อยากเริ่มต้นใหม่ ฉันเลยเลือกที่จะทน พี่ตาล สุขสันต์วันครบรอบนะคะ
เฮ้ย นี่มัน กระเป๋าหลุยไม่ใช่หรอ
ใช่ค่ะ หนูเห็นพี่เนี่ยบ่นว่าอยากได้มาหลายรอบแล้ว หนูก็เลยถือโอกาสนี้ซื้อให้พี่
เชง หล่อจัด อ่ะ นี่ของขวัญของหนู
โห พี่ตาล สวยมากเลยอะค่ะ แต่ทำไม สร้อยมันดูดำๆอะคะ
เฮ้ย สร้อยทองมันก็เป็นแบบนี้แหละ สงสัยคง วางขายนานไปแล้วมั้ง
แต่นี่มัน สร้อยที่หนูเคยเลือกให้พี่สาวนี่
ก็ใช่ไง ทำไมอ่ะ ก็พี่จำได้ว่า นุ้ยเคยชมว่าสร้อยเส้นนี้สวยมากไม่ใช่หรอ นี่หนูลืมไปแล้วหรอ
แต่สร้อยเส้นเนี้ย พี่สาวพี่เคยใช้แล้วนะคะ ทำไมพี่ถึงเอาของมือสองมาให้หนูแบบนี้ล่ะ
แล้วมันจะทำไม ปกตินุ้ยก็ไม่ได้ใส่อยู่แล้วนี่ อย่างมาก ก็ใส่ออกงานแค่ 2-3 ครั้งแค่นั้นอ่ะ ทำมาเป็นใส่ไม่ได้ไง อีกอย่าง สร้อยมือสองแบบเนี้ย มันก็เหมาะกับผู้หญิงมือสองแบบนุ้ยนั่นแหละ อ๋อ อาจจะมือสามมือสี่แล้วมั้งไม่รู้
พี่ตาล ทำไมพี่ต้องพูดขนาดนี้ด้วยอ่ะ
พี่พูดผิดตรงไหน ฮะหรือจะเถียง พี่พูดผิดตรงไหนเนี่ย โธ่ สร้อยมือสองแบบเนี้ยมันก็เหมาะกับผู้หญิงมือสองแบบนี้นั่นแหละ
พี่ตาล พี่ดูสิ รูปพรีเวดดิ้งของออนกับจ๊อบอะ สวยมากเลยอะ ถ้าหนูแต่งงานนะ หนูก็อยากจะใส่ชุดเจ้าสาวเป็นเกาะอกสีขาวแบบนี้บ้าง แล้วพี่เนี่ยก็ใส่ชุดเจ้าบ่าวเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ ถ่ายรูปออกมาเนี่ยคงจะสวยหล่อน่าดูเลยเนาะ
เกาะอกเหรอ
อืม
เอาให้เต็มที่เลยนะ เปิดให้เขาดูไปเลย ไหนๆก็มีคนเคยเห็นเยอะแยะแล้วนี่
พี่ตาล พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย หนูจะไปเปิดให้เขาดูทำไม
น้องออนกับจ๊อบ เขาเป็นรักแรกของกันและกัน น้องออนใส่ชุดสีขาวมันก็ถูกแล้ว มันสื่อถึงความบริสุทธิ์ไง แล้วคิดว่าตัวเองเหมาะกับสีขาวเหรอ ผ่านสมรภูมิมาเยอะขนาดนี้ละ สีดำน่าจะเหมาะกว่ามั้ง แล้วคิดว่าตัวเองเหมาะกับสีขาวเหรอผ่านสมรภูมิมาเยอะขนาดนี้ละสีดำน่าจะเหมาะกว่ามั้ง นี่มึงอย่าบอกนะว่า คิดว่ากูจะแต่งงานกับนุ้ยอ่ะ มึงจะบ้าหรือเปล่าวะ ผู้หญิงที่เคยคบผู้ชาย อยู่กินกันมาแบบผัวเมียเนี่ย ใครมันจะไปเอาวะ กูแค่เล่นๆด้วยเฉยๆถ้ากูจะแต่งงานกับใครนะ มันก็ต้องเป็นผู้หญิงที่เล็กๆน่ารักน่ารักแล้วก็ ซิงด้วย
แบบนี้ มึงไม่กลัวนุ้ยเขาหนีมึงไปเหรอวะ
มึงจะไปเข้าใจอะไร กูกับนุ้ย ทุกวันนี้ก็ คบกัน feel แบบผัวเมียอยู่ละ มีคนทำกับข้าวให้ ขนาดกางเกงในยังมีคนซักให้เลย กูจะไปเสียเงินแต่งงานอีกทำไมวะ อยู่แบบนี้ก็ดีละ มีคนรับใช้ฟรีๆ
เฮ้ยตาล มึงทำแบบเนี้ยมันไม่เกินไปหน่อยเหรอวะ
เฮ้ย ก็แค่ผู้หญิงมือสองมึงจะไปจริงจังอะไรวะฮะ
ฉันคิดว่าความดีและความอดทนของฉันมันจะเปลี่ยนใจเขาได้ แต่ฉันคิดผิด และฉันจะไม่ทนอีกต่อไป
เออ ตาล เดี๋ยวกูไปก่อนนะเว้ย
นุ้ยมาบริษัทพี่ ทำไมอ่ะ
ในเมื่อพี่รังเกียจหนูขนาดนั้น ทำไมพี่ไม่เลิกกับหนูไปเลยล่ะ
พี่ไม่เหมือนหนูนะ ที่สานสัมพันธ์กับคนอื่นไปทั่ว เห็นแบบนี้เนี่ย พี่ก็เลือกนะเว้ย
หนูรู้ว่าพี่อคติกับหนูที่หนูเคยอยู่กินกับแฟนเก่า แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมา หนูก็ทำดีกับพี่ หนูอดทนทุกๆคำดูหมิ่นของพี่ มันไม่ทำให้พี่เนี่ย เห็นค่าในตัวหนูเลยเหรอ เราเลิกกันเถอะ
นี่ เลิกเหรอ นี่หนุ่ยคิดดีแล้วเหรอ ถ้าเลิกกับพี่ไปเนี่ย จะมีผู้ชายคนไหน มาเอาผู้หญิงแบบหนูอีกเนี่ยฮะ อีผู้หญิงมือสองไหม <laughs>
จะมีใครเอาหรือเปล่าหนูไม่รู้ แต่ตอนนี้พี่รู้ไว้ด้วย ว่าขยะอย่างพี่ หนูไม่เอา ไม่ว่าจะผ่านเรื่องเลวร้ายอะไรมาบ้าง แต่จงเชื่อเสมอ เราคู่ควรกับสิ่งที่ดี